ตอนนี้ผมอาจารย์เสรีอุปถัมภ์นะครับ รายงานณจุดหลัง หมู่บ้านสินธรกับหมู่บ้านนาอยู่นะครับ ตรงนี้คลองแคบเริ่มได้ที่เริ่มสะอาดแล้วครับ นำโดยคณะทีมงานจิตอาสานะครับ น้องๆจิตอาสาและก็ คุณครูอุนะครับ คุณครูสัญชัยหรืออาจารย์สัญชัยนะครับ ในฐานะ กรรมการเลขานุการ เลขานุการคณะกรรมการขับเคลื่อน ฟื้นฟูพัฒนาลำห้วยตะปนภาคประชาชนสี่ตำบลเออสี่หมู่บ้านไม่ใช่สี่ตำบลนะครับตำบลละหมู่บ้าน นะครับ เราจะพยายามรายงานให้ได้ทุกระยะทุกระยะนะครับณจุดตรงนี้เป็นจุดที่แคบมากนะครับ ปลายลำห้วยก็มาถึงจุดตรงนี้นะครับ บ้านสร้างมาติดนะครับ แต่ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ลึกอยู่ เพราะว่ารถแมคโครไม่สามารถที่จะไป ฝั่งนั้นได้จากจุด ตรงนั้นก็ไม่อีกไม่กี่เมตรก็จะถึง สะพาน เชื่อมถนน สองสองหกนะครับสายสุรินทร์ศรีขอรภูมิหรือสุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ ครับเต็มที่เลยครับ งานจิตอาสานะครับ ทั้งคุณพ่อทั้งคุณปู่ทั้งคุณลุงทั้งคุณพี่ นะครับ ครับ แบ่งกำลังกันอย่างเต็มที่นะครับ ครับ ตัดต้นต้นกระเฉดนะครับหรือต้นกระถิน นะครับต้นกระถินภาษาไทยภาษาเขมรแถวนี้เรียกว่า เดิมกระเฉด เป็นต้นไม้ที่แพร่พันธุ์ง่ายนะครับแล้วก็โตไวด้วย ก็ สามารถเอาไปใช้เป็นเครื่องเรือนก็ได้เอาไป เผาเป็นถ่านก็ได้เอาไปเข้าโรงเลื่อย บดสับ นะครับได้ครับ อ่าเอาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะได้ใช้ ลวดสลิง ติดแล้วก็ใช้รถไถดึงนะครับ ครับทำงานด้วยความทุ่มเทนะครับ ครับอ่าอาจารย์อุตุลามรายการ ฮะ อะไรครับ โอ้อันนี้ปลาจริงหรือปลาเทียมหนู
ปลาเอเลี่ยน
ฮะ เป็นปลาอะไรปลาดุกปลาชะโด
เนี่ยปลานี่เลยที่เขาโยนทิ้งตามถนนรถเหยียบยางแตก
อ๋อ ปลาครับ ก็เลาะเต็มที่เลยครับ
จริงจริงอะ หยอดโซ่มาหยอดโซ่มา
อ่าน้ำมันหยอดโซ่นะครับ หยอดเรื่อยๆมีทั้งโซ่ขนาดกลาง เลื่อยโซ่ขนาดเล็กนะครับมินิอย่างที่ท่านอาจารย์สนใจกำลังตัดแบบมินินะครับ
อันนี้ต้องลากลากแนวตรง
เริ่มได้ที่แล้วนะเห็นเริ่มเห็นลางๆความสวยงาม
ไปสักห้าหกเมตรอ่ะแล้วให้มันหนักขึ้นลงล่างแล้วดึง
ครับ อ่านะครับทีมงานจิตอาสากำลังวางแผนกันนะครับเพื่อที่จะใช้ลวดดึง ทำไงให้มันได้ อย่าง สวยงามที่สุดนะครับ
แมคโครมาอยู่ตรงนี้ถ้าจะแมคโครเขาได้แมคโครเจ็บแน่
ทั้งเลื่อยทั้งมีดนะครับ เลาะตัด ครับขออนุญาต รายงานในคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ